สวัสดีครับเช้านี้ไก่แจ้ทอมแทมนำเสนอไก่แจ้สีขาวหางดำเพศเมียครับ วันนี้มีสองสาวนำเสนอเป็นสาวน้อยนะครับ หน้าแดงแล้ว กำลังจะผสมได้แล้วนะครับ หางบานทั้งคู่เลย นี่ดูนะครับเพื่อนๆ <coughs> หางบานดำดีสวยครับ แพ็คคู่เลยครับ น้องไก่อยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองนะ เบอร์โทรเบอร์เดิมครับ ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า สอง ศูนย์ เก้า เก้า สอง ห้า เก้า สี่ ห้า เก้า สอง น้องไก่ก็ยังมีให้ชมเหมือนเดิม ไอ้ตัวนี้ทำไมสวยจัง หางบานดีแท้ หางบานแบบนี้นะครับ ลูกก็จะลูกก็จะหางบานด้วยนะครับ เพราะว่าตัวเมียนะมันถ่ายทอดทางพันธุกรรมเรื่องของฟอร์มนะครับ ตัวเมียฟอร์มสวย ลูกก็จะสวยครับ นี่สาวนี้ก็สวยแล้วนะ หน้าแดงละ หางดำดี แต่ไม่ค่อยเดิน <laughs> ขาแทบจะไม่มีเลยนะครับเนี่ย รู้ไหมทำไมไก่ไม่เดิน ไก่พวกนี้มันอยู่ในกรงตะแกรงครับ บางทีก็จะไม่ค่อยเดินเวลาลงพื้น เวลาลงสนามหญ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเอาไปปล่อยไว้สนามหญ้า เวลาเพื่อนๆเอาไปเลี้ยงนะครับ ก็ปล่อยให้เขาคุ้นแล้วก็ชินนิดนึงก็จะปรับตัวนะครับ แล้วก็จะเดิน สวยๆงามๆ ตามท้องเรื่องนะครับ กับสวนหย่อมหน้าบ้านอะไรประมาณนั้นนะครับ พรุ่งนี้วันเสาร์นะ ใครผ่านไปผ่านมาขอนแก่นอยากแวะมาดูน้องไก่ก็พอมีให้ชมอยู่นะครับ ยินดีให้บริการและก็ยินดีแลกเปลี่ยน นะครับ ให้คำแนะนำพูดคุยทักทายนะครับ ในเรื่องของน้องไก่ครับ ในส่วนที่ผมรู้นะครับ สวยอ่ะ คือมองมุมไหนมันก็สวยอะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ